ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับช่องบาสคงสามสองหนึ่งห้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปตะลุย Nether กันแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ไปตะลุย Nether กันสักทีนะครับไม่ได้ไปตะลุยกัน ไม่ได้ไปตะลุยกันนานเลยนะครับ Nether เนี่ยคือในซีรีส์นี้ ผมสร้างประตู Nether เอาไว้ แต่ผมไม่ได้เอาไปลุยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะเอาไปลุย ใน อี พี นี้นะครับแต่ เตรียมตัวมาดีนะครับวันนี้ เดี๋ยวผม enchant หมวกทองก่อนให้มันน่าจะแข็งแรงขึ้นละมั้ง นะ มันน่าจะแข็งแรงขึ้นละ อืม น่าจะแข็งแรงขึ้นแหละแล้ว lapis ตรงนี้ เห็นว่าในตัว ผมไม่ได้ เล่นนอกรอบเลยนะครับ Protection ไอ วี จะเอาไอพีกี้ Protection ไอ วี ไหนมัน ชั้น ยัดเข้าไปอีกหนึ่งตัว บริจาคบริจาคไม่ต้องมาเลยใช่ ไม่ต้องแล้วล่ะ นะไม่ต้องแล้วแหละ ไม่ต้องเป็นช้าแล้วล่ะ ดาวพร้อมแล้วพร้อมหานี้ไม่ต้องเป็นช้าแล้วแหละไป ใส่เข้าไปเลยหายไป เมื่อกี้ว่าผมช่วย แต่เขาเป็น engineer ไอ้เฮนมา คือเฮ engineer เฮนมานะครับมาได้เสียงแก๊สเลยเห็นไหมล่ะ มาปุ๊บนี่ได้เสียงแก๊สเลย แล้วก็ ป่าวาดเหรอ คือเนี่ยผมไป อะไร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 มาอะไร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  อยากมีเรื่องเปล่า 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 ทำไมธนูบัก ธนูบักเข้าดูชม ธนูบักอะเดี๋ยว อืม ค่อย ไป ทำอะไรที่ อยากทำก่อนนะครับ คือในตอนนี้เนี่ยผมมีไม้อยู่ไม่เยอะมากนะครับซึ่งผมเนี่ยจะตัดไม้ใน Nether เพื่อเอาไปสร้าง สะพานนะครับ ผมต้องตัด เพราะว่าไม้ใน overworld เนี่ยไม่เฟี้ยวไงไม้ใน overworld มันไม่เฟี้ยวอะ ไม้ใน overworld มันไม่เฟี้ยวอะจะใส่หมวกความปลอดภัย ไม้ใน overworld มันไม่เฟี้ยวเลย ต้องไม้ใน Nether เท่านั้นถึงจะเฟี้ยวโอ๊ย น่าจะวางผิดจุดแล้วมั้ง โอ้ยมันเออเออมาเลยเอ็น ไหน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  เออ ไหนวะ เอ้ย อะไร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 อยู่ไหนไหนไหน ที่ไหน เฮ้ยทำไมเขาอยู่ไหนอะ ที่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน เฮ้ยอย่าว่าไปว่ามานี่ใช่มันหลอนแล้วเนี่ย เฮ้ยมันสวัสดี ผมก็ผมว่าไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ว่าไม่ต้องไปสนใจมันหรอก นะครับผมว่าไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอก ทำไมนั่นมันเกิดเยอะจังวะ เอ้ยทำไมมันเกิดเยอะผิดปกตินะครับ สีแดงไปจำต้นไม้ ฟังพวกนั้น ก็ไม้มีแค่นี้แหละ ก็ก็ตั้งแบบ ก็ต้องเอาไว้หน่อยนะ ตัดไม้ เพื่อนำไปสร้างกำแพงไม่ใช่กำแพงไม่ใช่กำแพง ไม่ใช่กำแพง เอ้ย อืม เห็น Enderman จะเห็นกันเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย ตัดไม้ก่อน ตัดเยอะๆด้วย ไม่ต้องเยอะหรอกนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมาขุดมันอีกแล้วกัน ยัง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 เดี๋ยวผิดตั้งก่อนนะ จริงๆก็ไม่น่าจะพังง่ายหรอก จริงๆนะไม่น่าจะพังง่ายขนาดนี้หรอก กัน เผื่อไว้ก่อนประมาณนะ โอ้ย หยิบผิดจังเลยนะ ตัดเพิ่มสักหน่อย ต้องตัดไว้เยอะๆนะครับ ที่เสียงเกมมันเบาขนาดนี้ก็คือเพื่อนผมมันบ่นเอาไว้ คือเพื่อนผมมันดูคลิปผมแล้วมันบ่นไว้ว่า เสียงเกมมัน อะไรนี่ คิดถูกว่าที่ใส่ หมวกเอาไว้เออ คิดถูกแล้วแหละ ถูกจัดเลยล่ะ คือ Nether เนี่ยมันน่าโหดร้ายมากนะครับ Nether ใครเล่นไม่เก่งจริงก็อย่าเข้านะครับ Nether อะไรวะอ๋อเน็ต เน็ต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  เน็ตไม่ค่อยดี อะไรอีกวะ อยากมีเรื่องวะเนี่ยอยากมีเรื่องเหรอวะ อะไรเนี่ย ยากจริงวะ อยากเรื่องจริงมันโอ้ย เฮ้ยเฮีย เป็นพวกกันแล้ว แน่ดิ แน่ดิ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ดี แน่ดิ ก็แบบ เนาะ โต๊ะผมเรียก ยายผมเรียกนะครับยายผมเรียกก็เลยปิดคลิปไป นะฮะยายเรียก ยายเรียกผมผมไม่ยายเรียกไป เดี๋ยวตัดให้มัน ตัดเยอะ เป็นเป็นเนาะ สะพานของเรามันต้องสูง เรื่องอะไรวะ เยอะเนาะ คลิปนี้คือมาตะลุย Nether เฉยๆคลิปนี้เนี่ยมาตะลุย Nether ตัดมาใน Nether เท่านั้นครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับเข้ามาใน Nether แล้วก็ตัดมาใน Nether เดี๋ยวแป๊บๆก็จบแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้นะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วอะ เดี๋ยวต้อง ตัดไปเยอะๆ ชุดสองชุดก็น่าจะพอแล้วมั้งกลับไปเถอะมันโหดร้ายมาก Hey you. Hey yo, what's up? นี่อะไร Green. Green. What the? What? อะไรนักหนาวะ ไปเดี๋ยวกลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปจบคลิปนี้ คลิปนี้ ไม่มี นะปิดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวนอนก่อนเดี๋ยวผมปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวต้องนอนก่อนเดี๋ยวปิดคลิป ยังไงก็ต้องนอนกันเดี๋ยวปิดคลิปนะครับเนาะเดี๋ยวจะปิดคลิปเลย น้องผมยังไม่มานะครับเพราะผมมันมันเล่นหรอก โทรศัพท์ตกแตกนะครับมันช็อตไปครึ่งหน้าจอนะครับ หน้าจอมันช็อตไปครึ่งหนึ่งเลย ต้องซ่อมนะครับลำบากพ่อกับแม่มันด้วย ก็สงสารมันอยู่บ้างอะไรนะแล้วมันมาได้ยังไง ไรเนี่ยเออมาดิ มา แม่ง มันได้เรื่องเลย เดี๋ยวจำได้มันมีห้าสิบไม่ใช่หรอวะ งงนะเนี่ย งั้นก็เดี๋ยวผม ขับขี่ม้าก่อน แล้วขอขับขี่ม้าก่อน อ่ามานี่ไอ้ลองทอสโอเค โอ้ ของเยอะจัด คือของมันเยอะเกินไปอะครับ คือของผมมันเยอะเกินต้องเก็บแล้วล่ะ คือต้องเก็บแล้วแหละนะ บล็อกเหล็ก น่าจะเป็นบล็อกเหล็กที่น้องผมมัน มันแอบเข้ามาในห้องนะครับก็น่าจะแบบ น่าจะเล่นโทรศัพท์ผมอะ น่าจะเล่นโทรศัพท์ผมแล้วก็เข้ามาแล้วก็น่าจะเสพมันครีเอทีฟแล้วก็น่าจะวางบล็อกไว้ละ แต่ก็ไม่ต้องสนใจไปหรอก มันไม่น่าจะทำอะไร ยุ่งกับ มันไม่น่ายุ่งอะไรหรอกนะ นี่แหละเดี๋ยวอ๋อ อันนี้ผมไประเบิด Nether มานะครับ ไประเบิด Nether มาที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วล่ะมันไกลนั่นแหละครับ บดไกลนะครับอันนี้ผมก็ไปแลกข้าวมากับ คือ ลืมลืมลืม ลืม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  คือผมเอาข้าวเขาไปแลกกับ villager และ villager มันก็เอา มาให้ผมนะครับแล้วมันก็มี Wandering Trader มาผมก็เลยแลกมาครับ ต้นกล้าของโซนาจริงๆก็มีแหละแต่ไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าเป็นต้นกล้าของอะไรก็เลย เอา ก็น่าจะจบคลิปนะครับนี่ตอนนี้ ก็จบคลิปแล้วนะครับแป๊บนึงเดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนก็บอกได้เลยนะครับ ติดขัดตรงไหนบอกได้เลยเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ เสียงเกมดังเสียงพูดเบา หรืออะไรต่างๆนานาจะให้ผมทำอะไรคอมเมนต์บอกนะครับ มาสิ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  โอ๊ย ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับซีรีส์นี้ทำไมฟันไม่ได้วะ ฟันไม่ได้ นี่ในการฟันไม่ได้ฟันยังไงวะ อยู่ในหน้าอย่างนี้มันฟันยากลำบากมากนะครับเดี๋ยวปรับให้มัน ก่อน มันตีซะกูเละเลยเกาะเลยโอ้ ชุดเกาะกู ต้องซ่อมแล้วใช่ปะ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ